วันนี้แม่ร้อยปี่เซียะกี่เส้นเนี่ย
วันนี้ร้อยสี่เส้นครับลูก
แล้วเส้นไหนดีกว่าหมู่ล่ะแม่
<laughs> พี่ป๊อปพูดอะไรอ่ะ
ก็เว่าไทยอันตัวเนาะ
พี่ป๊อปหมายถึงเส้นไหนดีกว่ากันใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
แต่ละเส้นก็จะเสริมหินไม่เหมือนกันลูก แต่ปี่เซียะเนี่ยท่านเสริมการเงิน หินเนี่ยก็จะมาเสริมเรื่องความรักบ้าง สุขภาพบ้างแล้วแต่แบบ
อันไหนเสร็จแล้วป๊อบขอเบิ่งได้ปะ
ทำไมพี่ป๊อปพูดปนกันไปทั่วทีปล่ะคะ
อ๋อก็กูยังบ่ทองเนาะอีนี่เดี๋ยวเถอะมึงมาล่อกูเด้อกูเด้อกูกดเด้อสับปากมึงได้บัด
พี่ป๊อปอย่ามากวนสิ นี่นี่แน่ไม่ เอ้าอย่ามากวนสิก็พี่ป๊อปพูดไม่ชัดเอง
มึงมาล่อกูเฮ็ดหยังฮะ
นี่ขอดูได้ไหมคะที่หมามาร้อยเสร็จแล้วอะค่ะ
ได้เลยลูก เข้ามาดูใกล้ๆสิ มานี่ เดี๋ยวมาม่าเอาให้ดู
โผนี่อย่าไปใกล้เดี๋ยวของแม่พังหมุนอัญญะอีกเด้
ไม่เป็นไรลูก เข้ามาดูเลย นี่ อันนี้เป็นปี่เซียะคู่เสริมบอลเงินเรียกทรัพย์นะคะ อันนี้เนี่ยร้อยหิน tiger eye นะนี่ แล้วก็อันนี้อีกแบบนึงนี่ อันนี้เด่นในเรื่องของความรักด้วยลูก เสริมในเรื่องของการเรียกทรัพย์ แล้วก็รวมถึงเป็นที่รักของคนรอบข้างด้วยค่ะ นี่แบบนี้เลยสวยไหม และเส้นนี้นะ ลูกค้าเนี่ยเขาก็อยากได้หินโทนส้ม มาม่าก็เลยร้อยเป็นหินเรียกทรัพย์ แล้วก็หินอุดมสมบูรณ์ทรัพย์เนี่ยเสริมให้เขา ที่สำคัญปี่เซียะทุกแบบเนี่ยผ่านการลงพิธีด้วยนะ และเส้นนี้ลูกเป็นงานแฟชั่นสายหนังที่ลูกค้านิยมบูชามาก แต่ไม่ใช่งานเงินแท้นะ
หินสีดำมันก็งามดีอยู่เด้
แบบนี้เหรอลูก อันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าหินนินดำ ช่วยเสริมในเรื่องของการป้องกันภัย พอร้อยออกมาก็จะเป็นแบบนี้ลูก อันนี้เป็นปี่เซียะเงินแท้แบบเดียว ร้อยหินนินดำ แล้วก็เสริมด้วยหินหยกครับ สวยไหม
งามเติบอยู่ครับ
ป๊อบ เอฟ ซี เพิ่นสั่งปี่เซียะมาแล้วเพิ่นขอขนเป็นที่ระลึกนำได้บ่
ขนแมวนั่นติ
แม่น
บ่ได้
บ่ได้ถอนขนเด้แบบว่าหวีหวีหวีแล้วมันติดมานี่สิเอาไปฝากเพิ่นนั่นแหมได้บ่
โอ้หวีขนพร้อมติ
แม่นแล้วเดี๋ยวหวีให้โดนๆเลย
เอาสนะฟ้ามาฟ้ามาเร็วๆเอ้ยโอ้ย เออเออโอ้ยเออเออเอออย่าพึ่งเด้ออย่าพึ่งเศร้า เออเอาไหลบ่มันเอาไหลบ่ มันเอาไหลเอาไหลได้คักๆเลยเด้อเอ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 อ เออเออ